ยังไม่ได้ไปถึงประเทศไหนเลยค่ะ อยู่แต่ที่ประเทศไทย
สุดยอดสุดยอด
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเช้านี้ได้ไปยืนทักทายที่ข้างหน้าป้าย Floriade เรียบร้อยแล้ว และพอเข้ามาในนี้ แล้วก็กำลังมีการแสดงโชว์รำไทยรำแตกต่างกันอยู่พอดีเลย แล้วก็โชคดีที่จากเมื่อวานนี้ก็ได้อัดไปบ้างแล้วนะคะรำสวยๆค่ะรำมโนราอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยแล้ว
Give a grand applause for our beautiful performers and live musicians of the Bandit Patanasin Institution of Music and Drama.
แบบนี้ได้นะครับที่ Thailand Pavilion นะครับ ก็ทุกช่วงตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะครับ
วันนี้ก็มีการโชว์ซึ่งว่าไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ ก็ว่าเออดีมากเลยเนาะก็ถ้าเอามาฝากเนี่ยมันก็จะได้แบบหลากหลายหลากหลายได้โชว์หลายๆอย่างได้เห็นกันนะคะ ถึงแม้ไม่ได้ทุกอย่างครบถ้วนแต่ก็ได้เห็นในส่วนนี้ก็คิดว่าคงมีความสุขใจกันแล้วนะคะเหตุการณ์ที่สำคัญวันนี้ที่ถามก็คือว่าจะมีการแจกอาหารอย่างเช่นทุกๆครั้งทุกๆวันของ Thai Week แล้วก็วันนี้จะมีการแจกให้ชิมให้ชมให้ทานกันเล่นๆนะคะ เพื่อว่าให้เขาได้รับรู้ถึงอาหารไทยอะไรเป็นยังไง แล้วก็ถ้าจะจะทานจริงๆในหลากหลายสตรีทฟู้ดหรืออะไรนี้ก็ต้องไปที่เมืองไทย เป็นยังไงคะบรรยากาศดีมากใช่ไหมโดยเฉพาะที่มีงอกอย่างนี้ไม่ได้กันแดดเลยนะคะถ้าอย่างนี้ ชอบมากเลยค่ะ จะเห็นว่าในช่วงนี้ ที่ Floriade หรือว่าโดยเฉพาะที่บ้านไทยของเรานี่จะสวยงามมากเป็นในช่วงสิงหาคมแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้อากาศก็ควรจะเริ่มเย็นแล้วก็ตอนปิดก็คือเดือนตุลาคมก็ควรจะอากาศหนาวเย็นเพราะฉะนั้นอย่าคอยนานนะคะอยากมาเที่ยวที่ศาลาไทยตรงนี้อะไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีให้ดูมากมายจัดไปเลยหนึ่งวันเต็มๆนะคะแล้ววันอื่นค่อยมาที่ประเทศอื่นหรืออะไรยังไง จะสังเกตเห็นว่านี่ยังน้อยนะคะแต่ก็แถวก็ยังยาวใช่ไหมคะแล้วก็ ค่ะเขาก็สนใจทานหรือแม้กระทั่งว่าชาวต่างชาติแล้วเราเองก็เราก็ไปชิมเหมือนกันนะคะก็อร่อยทุกอย่างแล้วเมื่อวานนี้โดยเฉพาะที่ดูแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ไปนั่งทาน
ผัดไก่นะคะวันนี้ เบอร์เกอร์เห็ดค่ะ
ทองพับครับ
อ๋อเป็นพับ
ถ้าทองม้วนก็จะม้วนเป็นแท่งๆครับ
เพราะฉะนั้น สำคัญสำคัญเลยแล้วก็ที่แน่นอนในกิจกรรมในส่วนนี้ที่เป็นบูธอาหารเนี่ยนะคะก็จะเป็นการที่ว่าเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาทำความรู้จักกับประเทศไทยนะคะแล้วก็มีผลต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยเหมือนกัน สวยมากเลยมายืนณจุดนี้มีความสุขมากนะคะ อยากจะย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่เหลือเกิน <laughs> แล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆ ได้ความรู้ด้วยนะคะ ทำการทักทายได้คุยกับท่านอาจารย์ที่มาเล่น ดนตรีไทย ได้มารำหรือแม้กระทั่งที่เป็นองค์การ ในการจัดงานตรงในส่วนนี้ นะคะ
เอ่อ pavilion ที่มีดอกไม้ดอกกล้วยไม้ที่สวยงาม แล้วก็มีอาหารไทยนะคะ อย่างต้มยำกุ้ง
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงวัฒนธรรม
มากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ มาสาธิตการแกะสลักผักและผลไม้
ภาพที่ว่าที่เราถ่ายที่ Floriade หรือที่ศาลาไทยหรือไม่ไม่ว่าที่จะเป็นที่ไหนของศาลาไทยตรงนี้นะคะ จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ เพราะว่าจะเกิดขึ้นน้อยมาก สิบ ปีมีทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเชิญชวนมาชมมาชิมมาเยือนศาลาไทยกันนะคะ สวัสดีค่ะ